แหม่ม อลิษามรสุมซัด เครียดถึงขั้นช็อก อดีตนางเอกดังแหม่ม อลิษาเผยว่าเรื่องร้านไม่เชิงโดนไล่ แต่เจ้าของตัวจริงอยากได้ทั้งร้าน แต่ว่ามาบอกตนกระทันหันไป ทำให้พี่แหม่มไม่มีเวลาเตรียมตัวหาร้านใหม่ ซึ่งในการย้ายร้านก็แค่มาขายอีกฝั่งหนึ่งของตึก แต่เจ้าของคนละคนกัน การที่โดนย้ายกระทันหันทำให้เกิดปัญหาอยู่บ้าง เนื่องจากตั้งตัวไม่ทัน ปัญหาทางด้านการเงินก็ยังไม่คล่องตัว ซึ่งคิดไว้แต่แรกว่าจะย้ายร้านอยู่แล้ว แต่มันแค่กระทันหันไป ซึ่งตนเองเป็นคนบอกกับเจ้าของที่เก่าไปเองว่าไม่เกิน1อาทิตย์จะขนย้ายของออก หลังจากที่ย้ายร้านใหม่แล้ว สถานการณ์ของร้านก็ยังไม่ดีขึ้น เนื่องด้วยสถานการณ์บ้านเมืองและเศรษฐกิจ ซึ่งตอนนี้ก็พยายามหาลูกค้าจากการไปแจกใบปลิวให้ตามบริษัทรอบนอกคอนโด และรับทำอาหารให้กองถ่ายบ้าง เพราะทำเลร้านใหม่ไม่ได้อยู่ติดริมถนน ยอดขายก็ลดลง ซึ่งก็จะดูสถานการณ์ก่อนว่าหลังปีใหม่ไปอีก6เดือน สถานการณ์จะดีขึ้นไหม ถ้าพอขายได้ก็จะอยู่ต่อ แต่ถ้าขายไม่ได้ก็ต้องออกจากเมืองทองไปเลย ถามว่าเหนื่อยไหม เจ้าตัวบอกว่ามันไม่มีอะไรไม่เหนื่อย เหนื่อยก็บ่นดราม่าบ้าง แต่ก็ต้องสู้ เพราะเราไม่ได้แย่คนเดียว ปัญหาโควิดและเศรษฐกิจมันเป็นกันทั่วโลก ก่อนที่เราจะไปโทษคนอื่น ก็จะมาถามตัวเองก่อนว่า พยายามพอแล้วหรือยัง ขยันพอหรือยัง ประหยัดพอหรือยัง ก่อนที่จะไปโทษว่าอย่างอื่นไม่ดี จะโทษตัวเองก่อน ก็มีท้อบ้าง บางครั้งยืนทำอาหารไปก็ร้องไห้ไปก็มี แต่เราก็ฮึด เพราะเราผ่านอะไรมามากมาย ผ่านความทุกข์มาเป็นสิบๆครั้ง แต่เราก็แข็งแรงขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com